สบายดีพ่อแม่พี่น้องสบายดีสวัสดี เอฟ ซี เนาะ ตอนนี้งัวก็ยังลุกบ่ทันได้เนาะพี่น้องมี เอฟ ซี คอมเมนต์มาใน YouTube เนาะต้องขอบคุณได้ๆเด้อขอบคุณขอบใจเนาะหลายๆคอมเมนต์เนาะคอมเมนต์มาว่า ให้รักษาเนาะแต่ว่าบางคอมเมนต์ก็ให้เอาเด็กเผาไผ่แล้วก็เอามาเป่าเนาะพี่น้อง เอาแล้ว เป็นหยังเด้ เอฟ ซี คอมเมนต์หลายๆวิธีเนาะบางคอมเมนต์ก็ว่าเอายาแก้อักเสบ หายามาซักเนาะพี่น้อง ก็ต้องขอบคุณหลายๆเด้อที่แนะนำวิธีมาเนาะ อ้ายปีใหม่ก็เข้าไปเบิ่งวิธีเนาะใน YouTube นั่นแหละเราก็ไปซื้อยามาเนาะอีแม่กำลังไปบอกให้เขาเจ้ามาซักยาให้เนาะ คนที่เพิ่นซักยาเป็นเนาะในบ้านเนาะพี่น้อง ซื้อมา หลายยี่ห้ออยู่นี่ ซื้อยามาซักเนาะพี่น้อง มันอยากลูกอยู่ได้งัวมันหักลูกบ่ได้ ใจเย็นลูกใจเย็นใจเย็น บ่ลูกหรอกมุ้ยบ่ลูกหรอกลูก อยากกินน้ำบ่จ๊ะ นี่เป็นยา อะหยังวะเยนเนอร์ยินบ่นี่อ่านภาษาไทยบ่ค่อยอันนี้ปานใดเนาะพี่น้อง เย็น เยนเนอยินนี่ประมาณนี้ถ้าอ่านบ่ผิดเนาะพี่น้อง นี่ ยาสำหรับสัตว์ สรรพคุณบรรเทาอาการบวม อาการปวดต่างๆสำหรับสัตว์ทุกสัตว์ทุกชนิดรอลดอาการเกร็งตัวของลำไส้ ใส่ได้กับงัวควายหมู หมูแบะม้าใส่ได้เบิดเนาะพี่น้อง แล้วก็มียาตัวนี้เป็นยาหยัง ตัวนี้จักแม่นยาอิหยังเนาะหากปีใหม่อ่านบ่ออกเนาะพี่น้อง นี่ใส่ไก่ก็ได้ใส่งัวใส่หมูก็ได้เนาะตัวนี้เป็น เป็นยาที่อ้ายปีใหม่เราไปซื้อมาเนาะยาสำหรับยาสำหรับสัตว์เนาะพี่น้อง สิซื้อมา มาซักหั้นแหละเนาะ แล้วก็มี อีก ตัวนี้ก็จักแม่นยาอิหยังเนาะอ่านบ่ออกเนาะพี่น้อง ซื้อมาแล้วก็ซื้อเข็มฉีดยามานำ มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาหลายๆคอมเมนต์เนาะขอบคุณพ่อแม่พี่น้องเนาะที่คอมเมนต์วิธีมาหลายๆวิธี พี่ใหม่ก็สิลองเฮ็ดหั้นแหละเนาะแต่ว่าแต่ว่าตอนนี้ก็สิซักยามันก่อนนะ บ่ลุกหรอกลูกบ่ลุกหรอก
โอ้ยอันนี้เนาะ แค่เปิดมาผ่าน ผมได้ออกเลยดิ
สิรอดอยู่บ่เด้เนาะ มื้อเช้านี้ปีใหม่เอายาปลาร้าเนาะให้มันกิน ประมาณสี่ห้าเม็ดใส่ขวดแล้วก็กรอกปาก
ให้ซักหมดเลยเนี่ยนะ
จักแหละ
โอ้หมดเสร็จเลย จุงมวยจุงมวย
<sighs> สิรอดอยู่บ่เด้พี่น้องเอ้ย เด้อ
ซักเองนะฮะ
ซักเองบ่ อีแม่เราไปบอกว่าจันเลี้ยงยันเราบ่อยู่บ่จักเนาะ อยู่บ้านบ่มีแพทย์ใดพี่น้องมันบ่มีแบบว่า
จุงมวยจุงมวย
บ่มีแพทย์แบบว่าสิสัตวแพทย์นะที่แบบรักษางัวรักษาควายบ่ได้มีนะ
ซักยาดีไข่เนี่ย
ยาดีไข้บ่ตอนนั้น จงมือดกบ่ดุบ่ดุ ได้
ตรงไหน
ได้ตนมัน
ซักของไหนนะสามสี่บอก
เบิ่งใน YouTube เจ้หน่อย เขาซัก <coughs> บ่ได้ เอาอันนี้ผ้ากางเนาะมากางให้งัวมันอยาก มืดๆแหน่
จงมวยจงมวย
โอ้สิรอดอยู่บ่เด้เนาะพี่น้องเอ้ย เราเลี้ยงมาก็มีความผูกพันเนาะกับสัตว์แบบว่าจักจั่งใดหั้นนะ เลี้ยงแบบว่า เลี้ยงมันก็ผูกพันกับมันหั้นนะ แบบว่ามันก็เป็นส่วนหนึ่งในครอบครัว ของเรา แพทย์แบบว่าซักยาก็บ่ได้มีได้อยู่ในบ้านมีคนหนึ่งมั้งที่เขาเจ้าซักเป็นอีแม่ไปบอกย้านเขาเจ้าบ่อยู่เรือนบ่หรือไปไส มันบ่ได้ท้องอืดบ่ เอฟ ซี ถามว่าท้องอืดบ่ปีใหม่ว่ามันบ่ได้ท้องอืดแต่ว่ามันขาแข็งหั้นนะ โอ้แข็งแบบแข็งแรงอันนี้ แข็งขาเดียวเนาะแข็งเบิดเบิดบ้องนี่ แข็ง แข็ง
ฮะอะไรเบ้อฮะ
ฮะ
เฮ็ดจังไดกูก็บ่เคยซักจักเทื่อ
เบิ่ง YouTube ก่อนเป็นยังไงนะ
บ่มีเวลาเบิ่งเลยเนาะ
เออ
เอากามสิ
เดี๋ยวเดี๋ยวนะคอยเบิ่ง YouTube ก่อนบัดหนึ่ง
เออเอาเบิ่งเบิ่งเศร้าได้จุงมวยเศร้าได้
ยาหยังตัวนะ
ยาดีไข่ยา
ยาดีไข้เบิดนี้เนาะพี่น้อง
เศร้าจุงมวยเศร้าเศร้าซักยาดีไข่เอ๊ะตัวนี้เป็นยายังเด็กยาอีจังเลย
ยา
แพทย์เขาเอาให้เนาะไปหาแพทย์เขาแพทย์เขาเอาจัดให้ยักยาอีกอย่างแหละ
จะบอกอาการอยู่บ่ว่ามันเป็นจั่งใด
บอกว่างัวมันบ่ได้เจ็บขาเขาเขาก็เอาให้
อ๋อ
เขาว่าใส่เข็มเดียวกันก็ได้เขาว่า
ใส่เข็มเดียวกันก็ได้
แต่ว่าต้องใส่จะมีคนกันเขาว่า
มันเมื่อยมันนะสงสัย
ตัวนี้ต้องใช้เป็นยาบำรุงฉีดได้หลายก็ได้บ่ยาบำรุง
พอได้มั้งจักสิรอดบ่รอดเนาะพี่น้องลองรักษาเบิ่ง
บ่ดอดยามันอีตนมัน
อีต้นมันเนาะ
ซักหม้องเก่าแล้วเพราะว่านี่หายใจมันอยู่บ่ได้จงมวยจงมวยจงมวยเพราะว่ามันพลิกบ่ได้ถ้าเขากามซี่แทนบ่
ค่อยบีบนะติจะ
ดวงแผดเด้อ
<coughs> จะสิฉีดเบิดเบิดสามบ่
อืม
แพทย์อยู่บ้านบ่มีเนาะพี่น้อง
แต่จำเป็นบ่มันบ่เศร้าก็มันเท่าอาการเจ็บปวดก็แค่นี้ตัวนี้เป็นยาอิหยังเนี่ยตัว
มันเป็นภาษาอังกฤษเนาะอ่านบ่ออก
ตัวนี้ทั้งยาเป็นยาต้านเชื้อ
อันนั้นเขาบ่ได้บอกว่าว่าฉีดส่ำใดส่ำใด
อืม บ่ได้บอกมันขาวแห้ง
แม่นว่าจะออกมาจากกล่องตัวนี้บ่
อืม ตัวสงสัยจะเป็นยาต้านเชื้อ จักสีจะได้มีมีบ่คำอ่านนะ
โอ้หันเด้เด้อยู่ในในฮะมี
บอกจักซีซี โอ้เห็นเลยครับ
เด้ซุมนี้ก็แม่นบ่แม่น บ่แม่น โอ้มีทุกกล่อง
เออนี่เขาบอกสีใส่กล้ามเนื้อหรือ หรือผิวหนัง ถูกสามวัน ขนาดเท่าหาสองจุดห้ามิลลิลิตร
โอ้ยาลดไข้เนาะแต่จะฉีด
อืมยาลดไข้ มิลลิลิตร ต่อน้ำหนัก ร้อย กิโล
อ๋อจักสิรอดจักบ่เนาะพี่น้อง ปีใหม่อ่านในคอมเมนต์เนาะ เอฟ ซี เมนต์มาว่า น่าสิเป็นไข้ขาแข็งเนาะ เห็น เอฟ ซี หลายๆเมนคอมเมนต์มาว่าเป็นโรคไข้ขาแข็ง มันขามันแข็งเนาะพี่น้องแล้วก็หูหาหูงัวหั้นก็เย็น ขาแข็งแล้วก็หูเย็น อืม เราเลี้ยงเราก็อีตนเนาะพี่น้องแบบว่า เลี้ยงมาหั้นนะมันก็ มีความผูกพันเนาะกับงัว ถ้าแบบว่ามันอันนี้มันบ่ทรมานก็บ่ว่าหยังดอกเนาะคันสมมุติว่ามันตายแบบบ่ทรมานอันนี้นะ มื้อวานนี่หั้นมันไข้เนาะพี่น้องน่าสิไข้มื้อวานนี่มันเจ็บขาปีใหม่ก็บ่เคยเนาะบ่เคยนี่นะ บ่รู้ว่ามันเป็นหยังแต่ว่ามันย่างขะเยกขะเยกมื้อวานนี้ แล้วก็ ฉีดยา บ้านปีใหม่มันหาแพทย์ยากขนาดนี้ไปซื้ออยู่เมืองบอกอาการว่างัวเป็นจั่งใดเขาก็ จัดยานี้มาให้เนาะ จักแม่นยาอิหยังอ่านบ่ออกคือกัน บ่ลุกลูกบ่ลุกมัน แล้วก็ มียาหั้นเดะ จักแม่นยาอิหยัง แล้วก็มียานี้ ยาสามยาเนาะแล้วก็ยานี้ นี่เด้ เยนเนอยีนยาฉีด ตัวนี้ให้ยายาฉีดกล้ามเนื้อฉีดเข้าเส้นโลหิต รายละเอียดดูจากเอกสารกำกับยา บรรเทาอาการปวดต่างๆ ลดตัวเกร็งของลำไส้ สามอย่าง มันเมื่อยแรงเนาะพี่น้องแบบน้ำลายฟูมปาก เศร้าเด้อลูกเด้อมุ้ย เศร้าเด้อ บ่ต้องลุกบ่ต้องลุกเด้อ บ่ต้องลุกหรอก นอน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  นอนนอน ฉีดยาเรียบร้อยเนาะพี่น้องยาที่ปีใหม่เอาให้เบิ่งหั่นแหละเนาะ เป็นตาอีตนเนาะเวลาเลี้ยงสัตว์มาให้ได้ ก็ปีใหม่สิบ่อยากมักเลี้ยงเวลาแบบว่ามัน มันตายหรือว่ามันอิหยังมันก็อันนี้เนาะพี่น้อง รู้สึกแปลกๆเนาะบ่อยากให้มันตายนะ แต่ว่าตอนนี้ก็ฉีดยาแล้วมีแต่ว่าถ้าเบิ่งอาการเนาะพี่น้องว่าเออมันสิรอดอยู่บ่หรือว่ามันสิเซาอยู่บ่เนาะพี่น้อง เดี๋ยวถ้าเบิ่งนำกันหั่นแหละเดี๋ยวถ้าเป็นจั่งใดปีใหม่ก็สิถ่าย มันเริ่มเจ็บขาตั้งแต่มื้อวานนี่เนาะงัวแต่ว่า มื้อวานนี่ปีใหม่ก็บ่จักหั้นนะอีแม่แล้วก็ว่างัวเจ็บขามันย่างขะเยกขะเยก มันบ่เคยเลี้ยงงัวเนี่ยนะ แล้วก็บ่ฮู้เนาะว่ามันสิเป็นอาการแบบว่าจั่งใดนะบ่จักว่ามันสิไข้หั้นแหละเนาะพี่น้อง มี เอฟ ซี คอมเมนต์มาเนี่ยหลายๆคนหลายๆเมนต์ว่า อาจจะเป็นไข้ขาแข็งเนาะไข้สามมื้อไข้ขาแข็ง ฉีดยาไปแล้วยาแก้ไข้และฉีดไป จักมันสิดีขึ้นหรือบ่เนาะพี่น้องเดี๋ยวถ้าเบิ่งเนาะ ถ้ามันดีขึ้นปีใหม่ก็สิมาถ่ายให้พ่อแม่พี่น้องเบิ่งอีกเทื่อนึงเนาะ แล้วก็สำหรับคลิปนี้ก็สิได้จบเพียงส่ำนี้เนาะพี่น้องเดี๋ยวเอาไว้เจอกันใหม่คลิปหน้าเด้อพี่น้อง บ๊ายบาย